ก็จริงอ่ะ ยัง
ยาย
เฮ้ยคงสงสาร
เฮ้ยบุมบิมลงมา
มีปิดไฟ
ขึ้นไม่ยังเลยเหรอ
มีปิดไฟ
ยังเหนียวอ่ะ
แม่โอ้ย
โอ้ทำอะไรวะ
เฮ้ยเชื่อมเชื่อมนี้เชื่อมนี้
ไม่ทำอะไร
ทำไมใจเร็ว
เชื่อมนี้
แก้วไปเลย อย่าบาส
เออเชื่อมเลยดีจะมาปาก
ปากมัน
โอ้ยลูกอย่าทำถึงหิน
แล้วเชื่อมนี้
เฮ้ย เดี๋ยวไม่ได้ เฮ้ยเอามาจับห่วงน้ำดิ
ไม่ไหวแล้วนะฉันเหนื่อยแล้วฉันเจ็บด้วยอุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเอาหน้า
ทำไม มาทำเก่งเลย ฉันที่ใหญ่ตรงนี้เอง
เอาเชือกมาเร็ว ใครที่มันก็ไม่พูดแล้วเนี่ย
เอาไม่เอาอย่าอย่าทำอะไรเจ็บอุ้ย
ตาย ลองหายใจไม่ออก
อะไรเหี้ยเนี่ย
น้องอย่าแกล้งสิ
ไปไปไปเอาโยนน้ำหมด
อายุมันยง
นะจะออกไม่ออก
ข้างพลัง
มีแกไม่ออก
มึงตลอกไม่ออกอีผีนรก
จะออกไม่ออก พร้อมยาพอแล้ว
ไม่ออกไม่ออก ต้อง
โอ้ยอยากแก้ก็
เฮ้ยไปมัดหน้าเซเว่น
เร็วเร็วเร็วเออ
เออ
ไม่มีไม่มีค่ะ
เดี๋ยวไปเซเว่นมา
ดี
ไม่มีผู้ชายแถวนั้น
ลงมาลง
ทำไมไม่มันเอามันลงใหญ่ใช่ไหม
ลงไปด้านเดียว
นี่นี่เอาไว้ตรงนี้ดีกว่า เอาไว้ตรงนี้ดีกว่า
ดูดิแท็กแท็ก
ไม่ยอม
โอ้ลุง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  ไม่ถามจริงมีจะเจียดการจริงๆอ่ะเคยดูว่าหนังโป๊ที่มีเชือกคาดคาดนมอ่ะ
เอออย่าอย่าอย่า
ตีก้นก่อนตีก้นก่อน
เออ
เออ เออ
ขึ้นเลย
โยน
โอ้ยลูกอยากแกล้ง
ใส่รองเท้ากัน
มึงมึงบอกว่าอะไร
จะรอ
เออ
ต้องใจร้ายส่วนอะไร
เอ ไม่มีเหี้ยทำแก้มันเล่นๆ
เหี้ยเหี้ยร้อนดิ เฮ้ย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 
ทำไมร้องครางอย่างมีความสุขอย่างนั้น
ให้มันร้องมีความสุข
เฮ้ยเรายังตาม ไหนเรายัง
ตายแล้วไอ้เหี้ยหน้าไข่แดงแล้ว
เฮ้ยเอาเอามันเอามันเรื่องมันเหมือนที่เต็ม
อ๋อ
เดี๋ยวไอโอมจะไปด้วยนะมันจะกลับมาถึงตีหนึ่งตีสองเนี่ย
ไปอะ
ไอโอม
อ๋อ
เมื่อกี้มัน เมื่อกี้คนตีนเลย
เออเมื่อกี้มัน
เมื่อกี้มันกวนตีนเลย
จะรอจะรอที่ไปนะมึง
จับถ่วงน้ำเลยจริง
ก้อนหินอยู่ไหนก้อนหินอยู่ไหน
เออไป
เอามอบรางวัลให้
โอ้ยเหมือนเจ๊ต่ายเลยอะ เห็นเป็นคนปลูกผักเลยทำเป็นมองข้าม
เกิดหน้าปะ
ฮะ
วันเกิดอยากสวย
ยายาท้าเอง
แรงแรงเล่น
ท้าทายอำนาจรัฐเลย
แรงแรงเล่น
เล่นมี
แรงแรงเล่น
เออ
แรงเล่นนี่
ไม่ใช่เรื่องจริงที่เรา
คำว่าสาบสาวเขาก็เมินหน้า
เกี่ยวเลย
พ่อแล้วพ่อแล้วพ่อแล้วพ่อ
อ้าวเราก็ขุ่นก้อนเหมือนกันนี่ลูก
หน้าด้าน หน้าด้าน
เฮ้ยหนึ่งจุดห้าลิตรนี้
เฮ้ยเอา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 น้ำมาใส่ให้เลยพ่อน้ำมาใส่น้ำใส่
ย่า
เออ
มันก็ทำบาปมันเกินเลย
เติมน้ำเติมน้ำ
อย่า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 ใส่ปากนี้ สกปรกเลย
แล้วมันจะแกล้งมันจริงๆอ่ะ
โอ้โดนไฟเนาะ
เจอหรอ
มามาเรามุกมุกมุก
เหมือนไม่มียามียาไหม
ไม่อย่าทำเลยสงสารฉัน
ไปพาไปโอย เอามันไปไปตรงนี้
โอ้ยพามันไปหอหญิงอะชาติหน้าไม่มีใครมาช่วยหรอก
อะไร เซเว่น
ตรงนี้ฟิว
เฮ้ย
ไป
เพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ
อย่า
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าเปิดหน้าผากขอร้อง
ไปเป็นมันคนเดียวยังเห็นไอ้เหี้ยปิงไปกับกูด้วย
ตาม
เดินตามเดินตามกูมากินไหน
ใจที่เรา
ไอ้เหี้ยนี่อย่าทำ
เอาปีไม่ได้คือ
ไอ้พวกสีดี
หมอหญิง ไปไปไป
ไอ้พวกสีดี
บอย
ขา
มานี่
ทำไม
ปัดผมที่หน้าผากกูเลยเร็วๆ